ฮึบ นี่ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
ขาวน้อยสองตัวพี่น้องเลย ก็เลยเอาขึ้นเบิ่งสักคนละ
พี่น้องครับหอนน้องสองห้องห้องไต่แล้วเด้ครับ ฟอกแฟกแฟกซึบ นี่
เอาทารุณเด้อพี่น้องแบบนี้
มามาพี่น้องมา
ฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่โอ้เดี๋ยวปลา
นี่
ช้าเพิ่นเลยลูก
เอา ข้าวตัวหนึ่งอยู่ครับพ่อ
สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิม ออกมาว่านแหมองเก้านี่แหละครับรอบเสาครับ เมื่อค่ำวานนี่มีได้แต่ก็มีพี่น้องมาว่านก่อนเพิ่งห้อยเพิ่นขึ้นมาสะเหล่าหอย เต็มทาง เพิ่นเอากลางคืนว่าสนอ แต่ว่าพ่อน้อยมาเอารอบเสาดอกลองเบิ่งห้ามันได้ครับพี่น้อง
หอยเต็มแล้ว
ทารุณเด้อครับ
แต่ว่าเห็นซ้ออยู่หนาหลายอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
ตอนมาที่แรกเห็นปลาใหญ่ตีงอยู่
นะ
แต่ว่าบัดนี้มันก็ยังเงียบๆเอ้าก็เลยก็ลองเบิ่งกันละได้มาละ ฝนรู้สึกว่าแห้งอยู่ครับเมื่อคืนนี่น้ำอังเคยนาแน่อยู่เด้ แต่ว่ามีได้ออกมาครับเมื่อคืนไปการเขตเลาะบ้านเลาะหัวแรงปัดฝนมีท่านแห้ง มาแห้งรอบดึกดึกแล้วมันก็นอนทันตัว
<laughs>
อารุณเด้อครับพี่น้อง
พ่อน้อยจอบมาจากทางปุ่นครับพี่น้อง พุ่นนะ ฮึบ นี่ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
อารุณเด้อพี่น้องเลย ป่ามันอยู่สูงพุ่นบ่หลายลูกบัดนั้นยังไปหว่านพุ่นจากบาทเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันตื่นเฮาแล้วจะมันละมาจังนี้ มาล้ำเพิ่นครับพี่น้องเพิ่นเอาไปรอบนึงแล้ว คือมีตึกมีตักเหรอ
อืม
โอ้พูดโอ้ปลามันอยู่สูง้นะ
พุ่นนะ พุ่นนะโอ ย
เดี๋ยวมือแล้วเราไปหว่านไม่พุ่นละ ปลามันกำลังออกมาที่นี่ลักษณะนี้ เห็นปลาขาวน้อยสองตัวละ โอ้กุ้งไหม กุ้งมันร้อนออกจะแห่ โอ้ยสองตัวเท่านี้บ่ ปลาขาวน้อยสองตัวพี่น้องเลย ก็เลยเอาขึ้นเบิ่งสักคนละ หอยจะเป็นปุ้ม้
โอ หอย
เด็ดตัวนึง
โอ้โหได้อยู่เด้ครับ
สองสามตัวอยู่แล้ว
หมู่บ้านใดไปก็ไปหมกกินแรงอยู่เด้ครับพี่น้องมื้ออันมาหาหมู่บ้าน
ตัวนี้ลอดตา เดี๋ยว
ป๊าดบ่หอยไหมครับ
สลับออกก่อนนะ
ต้องสะเลาเนี่ยต้องเอาแนวมาใส่ครับ
เอาเนี่ยมาเสิร์ฟได้หรือเด้อแล้วเราไปว่านดอนนั่นลองดู
เก็บเอาปลาก่อนครับ
เก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนละพี่น้อง เดี๋ยวลูกตัวนึง ตัวนึงอยู่นี่นะ หอยเซอรี่โอ้พี่ลึกพี่น้องเลย
ลึก
บาทเดียว ว่าเป็นร้อยมันมีท่านใหญ่ครับ เดี๋ยวมันก็กิ้งลงน้ำคือเก่าละ เอาไว้เสือนะเอาลงหดป่า เอาลูก คือจะมาเสื้อมองเสื้อด่างอยู่ย่านน้ำมาจับพี่น้องเลย น้ำมาจับฟูหลายผลไว้นี่ลูก อีกตัวนึง อยู่ในแหละ
บักหอยแม่ป๊อดโถ กองเต็มเลยครับ
<laughs> บาทเดียวเป็นร้อยครับพี่น้องหอยเซอรี่ โอ้โหลึก ลายลีได้หอยปีนี้รุ่นน้ำมาจับปงขึ้นมีได้ครับ แต่ว่า น้ำมันมีได้สูญหายเด้มันกัดกินแต่ยอดมันไหม ปกติปีกายนี่เต็มตึงเด้
นี่ครับ <laughs>
ห้องไม่แต่
บาทแรก
มันมีผู้มาวานก่อนแล้วมาหลำเพิ่นสิดอกลองมาอีกจักบาทก่อน
ผมว่าได้มาเบิ่งดังหวานนี่
บ่พอแห้งแล้วบ่
โอ้ยปลาเน่าแล้ววะ
ไปลงยำ <laughs> พอแห้งแล้วปลาแล่นขนาดแล้วมื้อนี้ แล้วพี่ห้องมันกำลังออกมาแม่น
เลาะ
พอหยองไปรอ
เมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีคักครับ เย็นสบาย
เอามองมาซื้อมันก็เลยซื้อดีอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่ามันนะ เดี๋ยวต้องคิดเบิ่งก่อน
ตัวนะ ปลาหาวน้ำครับ
เอามองเลิกๆสักบาทเพิ่นกันนะถ้ามันได้ผล
จัดเลยครับเพาะ
ได้มีได้ก็ได้ลองละนัดนี้
หมองนี้ละหมองมันบอนตอนนั้นครับ โอ้
เป็นแต่จะโหบ่พี่น้องเป็นอันนี้
<laughs>
อุตส่าห์ตั้งใจอย่างคักเวะ
นี่แหละพ่อบาทมันสิหมานครับ
มีที่การเลย แหเกี้ยวเสย มีได้การวะ
เขาไปยังครับ
เป็นเรื่องมันคือมาพูมัดเป็นอย่างนี้
<laughs>
โอ้ มีได้การเนี่ยนี่ ได้พอโตบ่เนาะพี่น้องเลยเงี้ยเตะห้าสลิงนี่
ถอย
คันถือก็เงืดอยู่ละ
บ่แน่เด้ครับ
โอ้ มีเฮาท่าเลย ว่านแหมีเตะพี่น้องบางอย่าง
รออีกก็ได้นะครับ พุ่นน่ะ
สิเลอะลูกมีได้
ตัวหนึ่งครับพุ่นน่ะ
ตัวเดียวคอรอ <laughs> ไปหนองสองห้องบาทนี้พี่น้อง
ครับ
แล้วยังละกลับมาว่านนี้จักบาทกับเฮาบ้านหั่นแหละ ปลาสูตรน้อยตัวนึงพี่น้องหั่นนะ
ปลาสูตรชินจางครับ
ตัวเดียวนี่ละ ห้อยเพิ่นมาทื่นเมื่อคืนปลา ขาวน้อยเน่าอยู่หรอ
เก็บเล็กผสมหน่อยครับผม
มาเก็บตกเพิ่นครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นมาลุยก่อนแต่เมื่อคืน
เดี๋ยวสิไปน้องสองห้องต่อเด้อพี่น้อง ชมบรรยากาศครับพี่น้อง อยู่แถวหน้าใหญ่ดดละครับนี่ครับอันนี้หน้าใหญ่ถังพุ่นหน้าใหญ่รถครับ น้ำฝนตกมาน้ำโอ้ในการ
ฝนแห้งพี่น้องเมื่อคืนนี่ วันละขี่รถเข้าไปส่งเป็นตะเฮาเนี่ยเลยจอดไว้นี่แหละครับย่างรับเข้าไปเอาครับประมาณ300 เมตรนี่แหละ แล้วเราเข้าไปในหน้าจังน้อยน้องสองห้องคนละ
คือยังเพิ่นอยู่ ถ่ายน้องซ่องห้องแล้วครับ
มันเป็นหวานแล้วเหรอมะ
ครับ เสียงคนห้องเว้ากัน
แหคือเดี๋ยววะ ไอ้เจ้าแซวทึกแห
พี่น้องครับหอนน้องสองห้องห้องไต่แล้วเด้ครับ
พี่น้องเพิ่นสูบน้ำสงสัยละว่านหน้าตมวะ
<laughs> ฝนก็สิมาอยู่
คันว่าตกกาคือมีแม่น
ครับ
ต้องเป็นว่านหน้าตมบ่
สูบน้ำลง ตากาลงไปนี่ครับ
เพิ่นละไปว่านหน้าตมเฮ้อนั้นละขอคิดว่า
อ๋อน่าน
มีท่านได้ถามเอาคืมหน้าเอาคืม
อ๋อน่าอ๋อ
เสื้อนั่นเสื้อแดงๆนะ
เซียนดังครับพี่น้อง
แม่น
เซียนดังช่วงนี้พักครับ
ลองเบิ่งนี้จักบาทกันเด้อพี่น้องน้ำมีย้อยพอจังมันละได้จักมีลองเบิ่งเนาะ หากพอได้ลุ้น
ตัวนี้
น้อยพอแป๊กๆลองมันจะบาดได้มีได้ก็ได้
ปอกแป๊กแป๊กปอกปอกแป๊กแป๊กซึบ นี่โอ้ย งามงาม ย่อยนิดนึงครับพ่อน้ำ
น้ำมันมีย้อยแห้งกับน้ำย้อยแห้งฝามันก็ละมานี่ดีอยู่ นะนี่ได้จะโตอยู่บ่ ลองเบิ่ง อย่าห้องไม้ได้ล่ะ
<laughs> ตอนนั้นเมื่อวานก็เอาขึ้นไป
รอบนั้นมาว่าเราห้องไม้ห้องหนาม ปลาสะแง่งมีได้บ่
ปลาเสี่ยมปลา
ขันน้ำตนจุกๆคือตะเก้าจะได้การละ
โอ้ยของน้ำ
ไม่แน่เล็กน้อย เราได้ค่อยลูบๆมาถ้ามันได้ คือมีตึกมีตักเหลือพี่น้อง ได้พ่อตูบ่เนาะ คือมีคือเท่าไหร่ มีตีงจากบ้านเลยเด้มีดอกมีเด็ก ธรรมดาละถ้ามันถือมันตึกตักตึกตักแล้ว มีคือแต่ละพี่น้อง มีได้จักตัวอีหลี
โอ้
ปลาขาวน้อยตัวหนึ่งห้วย
ปลาขาว
เราได้อยู่ได้กินอยู่บ่มื้อนี้ โอ้
ไม่ได้สเปกคนไหนครับพี่น้อง
เข้าท่ามีเข้าท่า มีได้เอาจี้เอ้ย
นี่แหละครับพี่น้องผลงานครับ
ตัวหนึ่ง ได้ตัวเดียวอีหลีบ่
ตัวเดียวอีดีครับพ่อ
ว้าขี้เหงื่อเลยหลายแท้ลูก
สองตัวอยู่ครับ
โอ้สองตัวเนาะตัวหนึ่ง หัว
ปลาขาว
คือมีปิตาเดมกย้อนแท้ ทางนี้ก็มีได้บ่ มีได้แล้วเดี๋ยวจับจอมแหงให้พ่อหน่อยเด้อบัดนี้แล้วได้เอาขี้เหงื่อออกจบจื้อมันยังละหวานได้
ครับ
พอดี
สมหน้าพ่อน้อยครับผม
เขาเกิดแล้วได้พี่น้องโอ้เมื่อคืนนี่กบลงอยู่ในไข่กบ
ไข่กบ
ปูน้ำ
ไข่กบบ่ได้หลายติครับพ่อมันมีแต่
หลายอยู่ได้ลูกมันไปกระจัดกระจายแบบว่า
อ๋อ
มัน ผสมพันธุ์เดียวแล้วมันก็ไปเรื่อยๆไหม
นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับไข่กบครับ
ย้ายไปละบัด
พ่อก็หัวมันเป็นไข่กบบ่แม่นไข่เขียดไข่หยังบ่ครับ
มีแม่นได้ลูกไข่กบนี่ไข่เขียดน้อยกว่านี้
อืมปุ่นกับแม่มีครับนี่ ดำ
เลยมาเพ่งน้ำอ่อน
ๆไข่กบ
คันมันตกอีกมื้อนี้มีสิทธิ์โทมเขาน้อย ไข่อยู่เว้ยเกิดอยู่เขาก็ได้ได้การอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็เลยมีท่านเห็นกระดอได้ครับพี่น้อง ทางพุ้นหนาดีอยู่แถวนี้มีท่านกระดอครับช่วงนั้นมันแห้งเดี๋ยวมันก็ละค่อยเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ มองเลยมีได้อย่างละดึงมาซ้ำเอาบัดนะ บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง แต่ว่าฝนน่าจะเอาอีกมืดมาละ คันฝนเอาอีกเนี่ยโอ้เราได้ออกมาเป่งแล้วเป่งตัวนั้นแล้วลงไปหัน เพราะว่างูระดับมันแล้วบัดนี้ เจาะเบิ่งกันนะถังฝ้าเพาะเอ็นฝ้าท้อมันอยู่ซึ่งเลย
ก็ไว้คือตรงน้อยนี่
หาทอเป้งน้ำไว้ครับพี่น้องครับ
เจาะหาท้อพี่น้องก็เห็นท้อเดิมมันอยู่นี่
โอ้มีเฮากล้องนำบ่
เพิ่นมาเอ็ดหนองมังยาก็เลย หลงมอง
ว่าไอ้ยังมีท่านล้างนาอยู่
<laughs> มาหน้าตาเศร้าดัง
พ่อจะขุดเหวแล้วเล่นบ่ครับ
มีท่านแล้วเดี๋ยวลูกแต่เจาะไว้พอได้เห็นว่าท้ออยู่เซิงนี้บัดนั้นพ่อยังเอาหนอจกมาขุด อันนี้ก็ขุดได้แต่มันยังแข็งครับนะ ขุดอ่ะโอ้
ยังแข็งอยู่
ขนาดฝนตกแห้งๆมองแก่นเถอะวะ
กินข้ามเลย
บัดนั้นยังเอาท่อมาต่อพี่น้องเลยแล้วได้เอาท่อมาต่อบัด แต่ก่อนมันมีได้เอสเป็น กิจลักษณะก็เลยเอสแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปซะก่อน
เอามาอีฟาดเอามาอีปัดละมีฟาดเอามีจัก เงี้ยนึง <laughs> เขาไถเข้ามาอี
เพราะ 3 เมตรวิทย์บ่ถัง3 เมตรมาตอน
วิทย์ครับ
วิทย์เนาะ เราพอดีเลยกับฝานั่นเนาะ มันมี3 เมตรกับ4 เมตรได้เนาะทอนี่ฮอดโอ้มีแม่นมันมีแต่4
ทางมัน
เมตรลวดเนาะ
4 เมตร
<laughs>
ทางมันกว้างอยู่ฟาดมาอี <laughs> มันยังก็ได้ตื่ม
เนี่ย4 เมตรไปเลย
<laughs>
เป็น8 เมตรบาทนี้ความกว้าง
แต่ว่า10 ล้อเข้ามา
เพราะว่าท่อนี้ก็4 เมตรนี่พี่น้อง โอ้ยถ้ามันอ่อนมันเพื่อถังคือแข็ง
ว่าทำ
ไปเด้อพี่น้องบาทสุดท้ายแล้วครับนี่
เอาไม่รอบพี่น้องเลย ฟังหันวาดมีเตะมาแก้แค้นมึงกันเออวะ แล้วได้ปลาบุบุล่ะ แต่ว่าย่างมาที่แรกกิน แล่นวื้นอยู่บัดนี้คือเงียบๆยานละบ่ ปลาซิวน้อยบ่ มาลองแล้ววะ
ห่านสะดุ้งครับ
น่า
เฮ้ย
ปลาเขาเลยล่ะ บอลละบอลละปลาขาวน้อยบ่พวกกันนะ
แตกจวดนี่
เตะแท้แต่เราได้ปลาบ่ทันล่ะพี่น้อง ปลาผมเลยคือไทยอ่านนี่แต่อยู่เลาะแหเด้ เลาะเหมือนกันนะ ไปแล้วปะพ่อ พูดอ่ะโอ้ ปอดไปพูด
น้องแฮดีครับ
มันอยู่นอกแหลูก
โอ้โห
ข้ามลงไปถือหางมันพอดี
โอ้
ปะขอหามีใหญ่กระดอดครับสำดำผานี่
โห ครับ
เนี่ยพ่อ
พี่บอกเนี่ย
เอาได้มีได้กันละเมื่อละบาทนี่
ครับหาอยู่หากินครับ มาปลาขาวกินแล้ว <laughs> บ่ได้สเปคปานใดเนาะพ่อเนาะ
มื้อนี้มันเพราะว่ามันได้ผู้มาว่านก่อนแล้วครับพี่น้องปลาครับมันได้ตื่นครั้งนึงแล้วมันก็
ปลามัน
ปลาเลยเนาะตึกๆอยู่ตัวนึง มันเป็นอย่างไงดอก
เขาเผา พ่อมาให้เด้อ
ถ้ามันมีออกก่อนตึกๆอยู่ทางนี้แหละ
พี่น้องปลาหมู่นี้ บ่หมกกะ ปิ้งกินได้เป็นโตเลยเด้นี่ครับนี่ครับปลามันกระดูกอ่อนปลาน้อยครับ
ถ้ามันเป็นหญ้าแพทย์นำ เทิมกันละลงนำ หูหญ้านำ ต่อหญ้าแพทย์อยู่พื้นๆ
ฮึบ
เอาทารุณเด้อพี่น้องแบบนี้
มาพี่น้องมาฮึบเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่โอ้เดี๋ยวปลา
นี่ ท้าเพิ่นเลยลูก
เอา ข้าวตัวหนึ่งอยู่ครับพ่อ
สิเลย
อยู่ฟ้าน้ำปุ่นครับ
ฟังทางพี่บ่
เออพ่อเอ้ยเดี๋ยวการนี่ครับ
โอ้นั่นบ่ปลาขาว ฮะมาล้างพี่ละเฮา
ขึ้นฟังขึ้นฟัง
ตึกแหลุงตึกแห
โอ้ยยี่รถครับยี่รถ
ไปเป้งอ้อได้น้ำน่ะโทมเขาแล้ว
<laughs>
<laughs> ล้างขี้ตุ่มก็ได้พี่น้อง นี่โอ้ยนี่มันไปแล้วบ่ลูก นี่เด้ยังอยู่ โอ้นี่ปลาขาวหน้ารุ่นนี้แล้วเนาะที่มันบอนดีๆนี่ โอ้ได้การอยู่ตัวปลา ครับเดี๋ยวสลับเอากันเด้อพี่น้อง
นี่นะครับผลงานครับผม
นี่ผลงานได้วังหันแล้วครับพี่น้องนี่ ว้าย เดี๋ยวมกน้อยคือเก่าบ่นี่
ตัวนั้น ปิ้งกระแสบด้วยเนาะครับพ่อ
ว้ายคันได้ตัวใหญ่แนวนี้มันก็ปิ้งเสียบกันแล้วปลาขาวหน้าแม่นตัวธรรมดาเด้
อ๋อ ไปขี้เดือดเข้าถุงเองเลยเอาไปเลี้ยง
ได้สำนี้แหละครับพี่น้องมือนี้
นี่ครับ เอากระทงกันเรียบร้อยเลยครับ
ก็ตีถุงเหอะ
โอ้โหเห็น
บาดเสียงป่าที่บางอย่าง
ปลาป้อน แม่นะ บูบะมันหนึ่ง
พี่ลึกแต่ว่า เสียงบัวเลย
ฮะ
นี่เด้ครับผลงานที่ได้ไปล้างน้ำ นี่แหละครับได้เท่านี้แหละครับพี่น้องได้ปีงนึงครับมือนี้ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนนะครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิมกับลูกเขยครับเอามาว่านแหเช้านี้ได้ปีงนึงครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับพี่น้องครับผม
นึกว่า มันละได้ครับมาแล้วผัด
มาวันแห่ส้มหน้าน้ำกันเด้อพี่น้อง
มีคือคืดปลาเลอครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม